สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ไปดูกันเลย การมีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็ใส่แมสครับ แล้วก็หาทิชชู่มาใส่ไว้ข้างในด้วย แล้วก็กันสองชั้นครับ
ครูมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงกันบ้างคะ
ใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า
ผมคิดว่า เอ็น เก้าห้า เนี่ยเป็น หน้ากากชนิดพิเศษที่ ป้องกันตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าฝุ่นปกติครับ
โอเว่นมีวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรบ้างคะ
หนึ่ง ไม่อยู่ในที่มีฝุ่นเยอะ สอง ก่อนออกจากบ้านให้ใส่แมสปิดปากทุกครั้ง สาม ปิดประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
มีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไง
ก็คือการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ต้องหลีกเลี่ยงในที่ที่มียานพาหนะชุกชุมครับครับ
มีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็ใส่หน้ากากอนามัยครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรือไม่ก็อยู่แต่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน
วิธีป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ หลีกเลี่ยงที่ที่มีฝุ่นเยอะและใส่แมสครับ
โกกิและบัชชามีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ใส่แมส เอ็น เก้าห้า ครับผม ล้างมือก่อนทานอาหารครับ
ต้นกล้ามีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
ก็
ทำใจอยู่ในบ้าน
ออกจากบ้านครับ แล้วก็พยายามใช้แมสที่มีคุณภาพครับมีมาตรฐานจาก เอ็น เก้าห้า ครับ
มีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
เอ่อวิธีการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ง่ายๆครับ เพียงแค่การหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านหรือไปที่ที่มีผู้คนแออัดครับ
เพราะว่าการออกจากบ้านมันมีฝุ่นเยอะครับ
ปุ๊กมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้าง
ลดปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลย อย่างเดินทางไปไหนอะไรเงี้ย ถ้าใกล้ๆก็เดินได้ปั่นจักรยานก็ดี ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มาจากท่อไอเสียของรถ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ลดลงไป เราก็ควรจะป้องกันตัวเองอย่าง การ ใส่แมสเนาะ ก็ดีที่สุดนะครับ ก็ควรจะได้รับ แมสเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันควรจะเป็นแมสที่มีมาตรฐานที่ดี นะครับ ได้รับการรับรองจากอะไร ก็ถึงจะเป็นแมสที่ปลอดภัยครับ
แนวป้องกันฝุ่นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ก็คือ ให้ใส่หน้ากากอนามัย และล้างมือให้สะอาดแค่นี้ก็จะป้องกัน ฝุ่นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
แม็ก วิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำยังไง
ให้ใส่แมสและล้างมือก่อนทานข้าวครับ
มีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็วิธีของผมนะครับก็คือจะใส่แมสครับ เพื่อจะได้กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ครับ
พี่พีกับเต้มีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงกันบ้างคะ
ใส่ใส่แมสครับ
ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
การใส่แมสครับแล้วก็การหลีกเลี่ยงในที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะครับ
ไม้มีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะ
ป้ายฝนมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
ค่ะก็ต้องหมั่นล้างมือให้เป็นประจำเพื่อความสะอาดค่ะ
พี่กับเอ๋ยมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
อย่างแรกค่ะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงที่ที่มีฝุ่นเยอะแล้วก็แออัดก่อนค่ะ ใช่ค่ะส่วนอย่างที่สองนะคะก็คือเราไม่ควรออกจากบ้านในช่วงที่มีฝุ่นเยอะค่ะ
ป้างมีการ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็พกเจลล้างมือตลอดเวลานะคะ ก็สบู่ก็ได้หรืออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็ต้องล้างมือทุกครั้งก่อนกินข้าวหรือทำอะไรค่ะ
เนยมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
ล้างมือให้สะอาดแล้วบ่อยครั้งค่ะ
นาตาลีกับวิวมีวิธี การจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
เอ่อหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านคือออกจากบ้านให้น้อยที่สุด ค่ะแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยเวลาออกจากบ้าน
หลีกเลี่ยงที่ที่มีควันรถเยอะๆค่ะ แล้วก็แบบ ใส่หน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาออกจากบ้านค่ะ
มินมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็ขั้นตอนแรกก็คือใส่แมสแล้วทีนี้อย่าออกไปข้างนอกบ่อย ถ้า ถ้าจำเป็นที่จะออกไปข้างนอกจริง ๆ ก็คือให้ใส่แมสที่ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนยมีวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันค่ะ
มีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็คือนะคะก็คือเวลาออกไปข้างนอกก็ใส่ผ้าปิดปากนะคะ หรือใส่ เอ็น เก้าห้า นะคะ แล้วก็หลีกพ้นที่มีฝุ่นมากมายนะคะ หรือไม่งั้นก็อยู่บ้านแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศนะคะ จะดีกว่า
นุ่นกับออมมีความคิดเห็นยังไงกับวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เราจะไม่ออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งค่ะ เพราะว่านะคะเมื่อเราออกกำลังกายเราจะเหนื่อยจะทำให้เราหายใจมากขึ้นแล้วก็ฝุ่นก็จะเข้าไปมากขึ้น
แพรมีวิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงคะ
ก็จะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้งค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการก็จะรีบไปพบแพทย์
นี่นะคะ แล้วก็สอบถามเพื่อนจากครบทุกคนเลยนะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย